เออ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 
ได้
เออเออเออ หยุด ลำด้วย เออลำด้วย เออ
ไม่เห็น
เออ ทืบด้วยเออเออเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กเออเออหมุนตัวหมุนหมุน เออหมุนแอนนี่แอนท้องแอนท้องแอนทางนี้อันนี้นี่ นี่ เออบิดเออเอาลำลำ ลำ
พอร้องเนี่ยสังเกตคือ เสียง อู้ของธรรมชาติมันจะออกมา
เออ
ลำทำไงลูกลำทำไงตั้งวง
ลำลำลำเอ
อาล้ำ
ยลำเอ้ยลำเอ้ยลำเอ้ยลำ
ลำ
แน่ action ด้วยอันน่
อืม อืม
อันน่อันน่มีการจับท้องจับหลังอีก
อ๋อ
เออ โอเค
กำลังนึกอยากมีอารมณ์
จะมี ขึ้น
เออ
อ่า
เอาเฟซบุ๊ก
รู้
นะครับคือเบรกที่หนึ่งของน้องๆทั้ง 5 คนนะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าเดิมทีชื่อเพลง Facebook ทำไมอยู่ดีๆพอมาออกอัลบั้มออกซิงเกิลจริงนะครับของจูเนี่ยถึงเปลี่ยนเป็นชื่อเพลงอย่าเก่งแค่ใน Facebook